ถ่ายทำวันนี้นะครับเป็นวันที่แปดนะครับ สินค้าของผมมีเลยนะครับคุณพี่นะฮะเดี๋ยวผมจะหุนหวยครับพี่น้องหุนหวยอีกแล้วนะครับหุนหวยดูแท้นะครับ เอ่อผมทำราคาก็คือให้ผมไปได้นะครับ ลูกค้าไปได้แล้วก็บวกกับเศรษฐกิจช่วงนี้เราก็รู้กันอยู่พี่ว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะครับผมโปรปืนยิงปลาผมบอกราคาเลยไม่อายเลยเพราะว่าราคานี้ก็คือเอ่อเป็นราคาที่ที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ถ้าพี่ไม่เชื่อก็คือ ลองสำรวจดูนะครับในเน็ตต่างๆ ตัวนี้เป็นตัวรางไม้แล้วเหลือปลายเยอะนะครับ ประมาณฟุตหนึ่งก็คือ สามสิบ เซนนะหนึ่งไม้บรรทัด แล้วก็ตัวปีกก็ถือว่ามาตรฐานนะครับ สี่สิบ เซน ผมแถมยางเพิ่มเติมให้นะพี่นะฮะมียางตัวใหญ่แล้วก็มียางตัวเล็กที่ผมจะยิงให้ดูนะครับ คุณพี่ต้องการแรงหน่อยยิงบนสะพานก็ใช้ยางใหญ่ ไม่พอใจก็เพิ่มเติมเป็นสามเส้นก็ได้นะครับ ติดกล้องติดเลเซอร์ได้หมดเลย โปรพันห้าพอนะฮะพี่ อันนี้เป็นเบอร์โทรติดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งแคปหน้าจออเดอร์พี่นะฮะ ทักได้ ช่างล่าช่างคำก็คือจริง ๆ ก็อันเดียวกันนะครับ ผมมีสองช่องนะครับไปเอาเลยเดี๋ยว ช่วงชักผมทำอยู่ที่ หกสิบ เซนนะครับ ยาวโดยรวมอยู่ที่เมตรสามสิบห้าเซน ตัวนี้เป็นตัวยางเล็กที่แถมให้นะครับ จะยิงตามคลองน้ำตามอะไรต่างๆที่ตามสะพานตามบ้านเราเนี่ยมันจะพอดีพอดีตัวนี้นะครับ เอาเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูไป โอเค นะฮะเอาตัวนี้วางไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงด้วยด้วยตัวนี้นะครับพี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนจะเฝ้าตาลายได้พี่น้อง ผมมีให้เลือกนะครับ ก็คือจะมีตัวกำคอล่องนิ้วแบบนี้นะครับ ตัวกำคอล่องนิ้วไม้ประดู่แล้วก็มีตัวกำคอเรียบๆคุณพี่ลองเลือกดูเอานะครับ ประมาณนี้ไป โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูอีกทีหนึ่งถ่ายมาเลย ปึ๊บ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  คลิปนี้ก็คือสำหรับมือใหม่นะครับพี่เดี๋ยวผมหา ลูกดอกก่อน ลองดูใกล้ๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ เวเวลาเราใช้งานนะครับ ลูกดอกเสร็จแล้วเราก็ใช้เชือกรัดตรงนี้ตรงท้ายเนี่ยมันจะมีรัดให้นะครับ เสร็จแล้วก็เสียบเข้านี่เอาเอามือจับอย่างนี้เลยนะครับพี่จับแน่นๆดันด้วยเลยนะครับ เอ่อ นะครับ แบบ นะ โอเคเนี่ยล็อกเรียบร้อยนะครับเท่านี้เองกดออกดันล็อกนะครับ ให้มันเสียงดังแกลกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไอตัว ลอกกระบอก พี วี ซี แบบนี้ลอด เอาลอดใต้เชือกตัวนี้นะครับนะนั่นพี่นะครับสำหรับมือใหม่แบบไม่เคยเล่นไม่รู้เลยไม่รู้จะยิงยังไงนะครับ คือเราไม่ต้องมีมุดน้ำนะครับ <laughs> ยิงเสร็จแล้วก็ใช้เชือกใช้กระบอกตัวนี้นะครับ เสียบเข้ามานี่นะครับปึ๊บเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บสายตัวนี้ด้วยการหมุนตัวนี้ฮะหมุนกระบอกนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ผมต้องแนะนำเผื่อไว้ ก็ให้มันตึงพอดีพอดีนะฮะประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นยางเท่านั้นเองนะครับพี่นะครับ ตัวยางนี้เป็นตัวยางเล็กนะครับ ที่ผมแถมให้นะครับ เล็กนี่ก็คือแบบเล็กพอดีพอดีอ่ะพูดถึงนะครับเท่านี้เองเสร็จแล้วเราก็ถ้าเรามีกล้องมีเลเซอร์เราไปติดเพิ่มเติมเอาผมมีตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยผมจะมีตัวแผ่นตัวนี้ให้นะครับพี่เสร็จแล้วเราก็เหมือนเราไปไปติดเลเซอร์เนี่ยผมติดเลเซอร์เห็นไหมนะครับ เล็กๆนะครับ อันนี้อันนี้ผมยิงยิงสมมติให้ดูนะ นะครับ อันนี้ผมติดเลเซอร์ไหมครับ มันดีอย่างคือมันจะมีอุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับ เสร็จแล้วคุณพี่ไม่ต้องมีมุดน้ำมือตะกอนสมัยก่อนเราก็ดึงตัวนี้ออกแบบนี้นะครับเออเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ผมวางไว้ตรงนี้ก่อน นะครับเนี่ยก็จะพันไปเรื่อยๆดึงประมาณนี้นะฮะ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง <laughs> อันนี้ดึงปลามาเลยนะครับ นู่นลูกดอกกระเด็นข้ามไปด้านนู้นนะครับ อันนี้อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องง่ายที่เราติดเลเซอร์ไปดูเดี๋ยว นี่เลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เป็น โอเคนะฮะขอบคุณน้องเขาไปแล้วนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับ ไปดูตัวปืนเลยนะครับ หุนหวยครับพี่น้องนะฮะผมมีไม้ประดู่เป็นตัวกำคอเรียบๆนะครับ เวลาเล็งเนี่ยฮะแก้มเราจะลงพอดีพอดีเลยนะครับ ก็คือผ่านการทดสอบมาหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไล่เรียบมาเป็นแบบนี้นะครับ ไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสเกรดดีที่สุดมันก็เหมือนกันหมดอะถ้ามันสแตนเลส สแตนเลสมันก็มันก็ดีเหมือนกันมี safe บนตรงนี้นะครับ กดกดขึ้นมันก็จะกดไม่ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า safe บน พอเราจะยิงเราก็กดลงนะครับ ตัว safe ใช้เฉพาะเวลาเราจะขึ้นต้นไม้หรือว่าเราย้ายย้ายหมายใหม่ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี้เกียจเอาขึ้นยางลงอะไรต่างอย่างเงี้ยนะพี่นะครับ เท่านั้นเอง อันนี้เรื่อง safe ผมมีแผ่นสแตนเลสติดด้านบนไว้ให้นะครับ อันนี้ก็คือถือว่ารุ่นใหม่ล่าสุด คุณพี่สามารถไปติดเลเซอร์แบบนี้นะครับ อย่างนี้ได้ บางคนเขาออกล่ากลางคืนพี่นะครับ ยิงแรงต่างมันก็จะแม่นนะครับ มันไปรูเดิมนะนะฮะพี่ แต่ว่าเราใช้เลเซอร์เล็งเอา นะครับ เลเซอร์ถ้าจะซื้อเพิ่ม อันนี้ไม่ได้แถมนะ เลเซอร์นี่ผมลดให้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่ต้องต่อสายอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะต่อสายอ่อน ผมมีสายอ่อนในตัวให้ เดี๋ยวพาไปดู สองร้อยห้าสิบบาทแยก ตัวปืนโปรเหลือพันห้านะครับ เป็นตัวกำคอเรียบๆ ช่วงชักทำอยู่ หกสิบ เซนนะครับ ช่วงชักก็คือช่วงยืดไปกับตัวยางนะครับ เหลือปลายอยู่ที่ สามสิบ เซน ก็คือหนึ่งไม้บรรทัด ตัวปีก สี่สิบ เซนนะครับ เอ่อ ความกว้างนะครับ พอดีพอดีพี่ มัน มันจะสมดุล มันจะ smooth ของมันเองนะพี่ ใส่ยางนะฮะ คุณพี่ใส่ยางได้สามเส้นครับ ใส่ยางได้สาม อันนี้ผมใส่ยางอันเดียว ที่สำคัญคือตรงนี้มากพี่ เวลาจะดูแรงต่างนะครับ ถ้าคนเคยยิงสมัยก่อนแรงต่าง เราจะรู้ว่าปีกมันจะคลอนนะพี่นะ ตัวนี้ใช้น็อตสี่ตัวครับ สูงสุดแล้วนะพี่เขาใช้น็อตสี่ตัวลงมาก็จะเป็นสามสองนะครับ ลงไปเรื่อยๆ มันจะได้ไม่คลอนนะ มันจะได้แน่นมากขึ้น แล้วก็ประกอบกับความสวยงาม มีตัวกันคลอนด้านล่าง ประกบด้านข้าง กันปีกที่มันจะคลอนหน่อย เพราะว่าไม้เนี่ยมันจะทรุดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับพี่ แต่ว่ามันจะมีตัวแผ่นสแตนเลสติดด้านข้างให้ ก็สวยงามอีก ก็ ก็ถือว่าลงตัวนะครับพี่ ไม่ขี้เหร่เลย ตัวนะครับ รีดเบาให้ด้านหน้านะ มันจะเรียวหน่อยครับ เรียวยาวมาเป็นแบบนี้นะครับ จะได้ไม่หนัก เพราะอันนี้มันแค่ส่งลูกนะครับ เรื่องน้ำหนักก็อยู่ที่ตัวตัวรางไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าลงตัว แล้วราคานะครับพี่ สมัยนี้นะครับค่อยว่ากัน เอาตัวพันห้านี่แหละถูกสุดนะครับ เท่าที่ผมไม่ได้ กำไรก็ ก็พออยู่ได้นะครับ พี่ พอได้จ่ายค่าลูกน้อง พอได้ค่า ค่านู่นค่านี่เอา ผมแถมลูกดอกนะครับ ให้สองลูกรวมนะครับ มี มีสองลูก แล้วก็ ยางนะครับพี่ ตัวนี้มันเป็นยางของปืนยิงหนูนะ ผมเอามาแถมให้ นะครับ ตัวยางปกติก็ชุดละร้อยอยู่แล้วแหละตัวยางเรื่องราคานะครับ ถ้าเกิดเรารู้นะครับ ก็แถมเพิ่มเติมมียางใหญ่แล้วก็มีตัวยางตัวเล็กให้ ไปเลือกเอานะครับ ว่าจะเอากำคอเรียบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกำคอล่องนิ้วไปดูกำคอล่องนิ้วกันนะครับ ค่อยๆหมุนกัน เออประมาณนี้นะฮะ ผมมีกำคอล่องนิ้ว ถ้าเราจะติดเลเซอร์ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยติดเหมือนผมอย่างนี้ครับ เอาไว้กด เอ่อกดตรงนี้ทางข้างมันก็จะติดอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าจะกดสวิตช์ด้านล่างเอ่อด้านหลังเลยก็ได้ เลเซอร์แยก สองร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าจะเอาเลเซอร์ตัวใหญ่เลยก็แสงเขียวชาร์จได้มันก็จะมีเป็น ห้าร้อย ติดกล้อง red dot ก็อยู่ที่ ห้าร้อย บาท ก็ลองเลือกดู แต่ตัวปืนเอาตัวปืนก่อนนะครับ พันห้า มีกำคอล่องนิ้วครับพี่ สวยงามตามภาษานะครับ แล้วไม่ขี้เหร่ด้วยพี่ ซื้อไปก็ไม่อายใครด้วยบอกราคาเขาเลยพันห้าครับ ของช่างล่ากับช่างคำนี้อันเดียวกัน มีกำคอล่องนิ้วนะครับ เนี่ยแล้วแต่จะเลือกครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณสักโลไปปลายนะฮะโลโลแปดขีดมั้ง แล้วก็มีตัวกำคอเรียบๆ สั่งปุ๊บส่งเลยนะครับ เพราะว่าของผมมีสินค้าเลยครับ คุณพี่จะได้ไม่ต้องรอนาน งานสั่งทำแรงต่างมันนานเกินพี่มันหายากนะครับ กว่าจะสั่งมาเข้าไปกินหมดแล้วนะฮะ เนี่ยตัวปืนนะครับ จะเอาตัวไหนก็ทักไลน์ผมมาเบอร์โทรที่ผมให้ไปนะครับเนี่ยฮะ หรือว่าจะติดด้วยเลเซอร์แบบแสงเขียวหน่อยก็ได้นะฮะ มันก็จะมันก็จะมองเห็นได้ชัดมากขึ้นอย่างเงี้ย ชาร์จได้ด้วยนะฮะตัวห้าร้อยหรือว่าจะติดด้วยกล้อง red dot นะครับ เดี๋ยวพาไปดูไป ย้ำก็เรื่องเอ่อเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ นะ เบอร์บนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเบอร์ด้านล่าง คุณพี่โทรนะฮะโทรไม่ติดก็อาจจะทักไลน์เลยจบเลยจบที่ไลน์เลยนะครับไลน์แล้วก็ช่างเอาตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งนะฮะเสร็จแล้วก็ราคาตัวนี้ก็เอาชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ผมนะครับ อยู่ในไลน์ผมก็จัดส่งให้นะครับ จัดส่งของผมจะจัดส่งวันต่อวันแล้วก็ส่งทุกวันนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ถ่ายทำ เอ่อกำลังจะเริ่มแพ็คของนะครับเห็นไหมตัวกล่องอุปกรณ์ต่างๆที่นี่นะครับ เนี่ยเสมียนนะครับ <laughs> โอ้ยนะคุณแม่นะครับ ไปไปดูไป อันนี้ก็ใช่นะครับ จริงๆแล้วเอ่อค่ายของผมเนี่ยมันมันจะหนักไปทางปืนหนังสติ๊กอย่างเงี้ยครับพี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ถือว่าเยอะที่สุดแล้วในเมืองไทย ขอบพระคุณกับ เอฟ ซี ที่กดติดตามอยู่นะครับ แล้วก็ ติดตามมาค่อนข้างนาน อันนี้เป็นไม้ไม้มะเกลือนะครับ เป็นไม้มะเกลือ เดี๋ยวทรงนี้ก็ทำปืนยิงปลานะครับกำลังทำอยู่นะครับพี่กำลังซุ่มกำลังซุ่มเงียบอยู่ นะฮะเป็นประมาณนี้ตึ๊ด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 อันนี้งานหนังสติ๊กนะครับ อันนี้ตัวง่าม ตัวง่ามพวกนี้นะครับ จะต้อง ถอดลบเหลี่ยมลบมุมอันนี้เป็นงานหนังสติ๊กนะครับ อันนี้ที่ถ่ายดูก็คือเราจริงจังกันพี่นะฮะ ก็ทำกันจริงๆแหละประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะขอบคุณกับลูกค้าที่กดติดตาม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยเด้อพี่นะครับเพราะว่าจะได้พบกันบ่อยๆนะครับ ขอบพระคุณครับนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ